พรเสียงโชคเสียงลาภจากศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่งูด้านหน้าด้านตรงข้ามกันกับประชาสัมพันธ์จะเป็นรูปต่อไม้ใหญ่เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาได้
เอาแม่สายเย็นล่องมันกระดาษที่ได้รูปให้นั่น
นะคะเสี่ยงเซียมซีก็ได้เหมือนกันนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกราบไหว้กันก่อนขอพรก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะวันนี้นะคะท่านเดินทางกลับนะคะ
เออตาได้รูปไปนั่งกุ้ง นี่ตาได้นั่งกุ้งไทยไก่ๆเด้อ
อ่าก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ปลอดภัยหรือว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆอยากไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ให้สนุกสนานในที่ที่เราจะไปด้วยนะคะโอกาสหน้าครั้งต่อต่อไปหมู่บ้านงูจงอางก็หวังเหลือเกินว่าคงจะได้มีโอกาสทำการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวพี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศเพราะว่ากิจกรรมการแสดงของเราก็มีกันทุกๆวัน
หันหน้ามาเนี่ยหันหน้าขึ้นมา ไกลอีกไกลอีก เอาแม่สายเย็นเข้าไป
เริ่มโชว์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกการแสดงไม่มีการขายบัตรเข้าดูเข้าชมกันเป็นรายการการกุศลนะคะแล้วแต่ศรัทธานะคะดูการแสดงแล้วประทับใจในการแสดงก็นะคะช่วยกันบริจาคได้นะคะเงินที่ท่านให้การสนับสนุนในการแสดงเราจะแบ่งออกเป็นหลายๆส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นกำลังแรงใจเป็นกองทุนรักษาพยาบาล
เอาเข้าไปเลย เออก็ตายเล่าเนี่ยตาตายลูกไปเล่า ไกลอีกไกลอีก
นะทีมงานของเราที่ประสบอุบัติเหตุนะคะบางท่านก็สูญเสียชีวิตบางท่านนะคะก็เข้าโรงพยาบาลนะแต่ถึงอย่างไรการแสดงของเราก็ไม่เคยท้อไม่เคยถอยนักแสดงของเราก็นะก็คงนะคะสืบสานตำนานนะกิจกรรมการที่เราวันนี้นะคะเราจัดเป็นเวทีให้กับน้องๆที่เดินทางเข้ามาเที่ยววันเด็กแห่งชาตินะคะได้แสดงนะคะความกล้านะคะก็คงจะ
หันหน้าพี่ บักมัมมึงหันหน้าพี่
นะคะหมดไปแล้วสำหรับของแจกนะคะรางวัลหรือว่าทุนการศึกษานะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากนะคะร้านค้านะคะชุมชนหมู่บ้านงูจงอางนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวนะคะเจ้าหน้าที่ของเราทุกฝ่ายนะคะหรือว่าคณะกรรมการนะคะหรือว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะคะที่นะคะให้ นะคะที่เรามาแจกให้กับน้องๆวันนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจาก เจ้าหน้าที่ของเราสมาชิกทุกคนทุกท่านนะคะหรือว่านะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับรอบนี้เราจะพักเวทีโชว์ไปก่อนนะคะรอบหน้าถ้ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเราก็จะโชว์ให้ดูให้ชมกันนะคะ
พ่อใหญ่
สำหรับการแสดงของเราก็ทุกรอบก็ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวเป็นผู้กำ